รถเก๋ง Eco Car ห้า ประตูไมล์น้อยค่ะ พี่ๆค่ะคันนี้เลยนะคะ เป็น TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ค่ะ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวครบรอบ หกสิบ ปีจาก Toyota เลยนะคะ คันนี้เลขไมล์น้อยสุดเลยนะคะ ไมล์แค่ สามหมื่น เท่านั้นนะคะ รายละเอียดเส้นสายตัวรถจะเป็นยังไงนะคะ ไปดูได้ในคลิปเต็มได้เลย สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ วันนี้มาเจอเจอกับน้องกังเต็นเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่บริษัทเพชรยนต์สำนักงานใหญ่สาขาที่หนึ่ง ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกหนึ่ง มีนบุรีกรุงเทพนะคะ วันนี้หนูมีเก๋ง ห้า ประตูเป็นตัวอีโคคาร์ไมล์น้อยมาก คุณพี่และสภาพรถสวยกิฟเลยนะคะ พี่ๆท่านไหนกำลังตามหาอยู่นี่นี่คันนี้เลย นี่สวยๆจอดอยู่ด้านหน้า ป้ายทะเบียนก็สวย หกแปดศูนย์หนึ่ง นะคะ ป้ายกรุงเทพมหานครแล้วด้วยนะคะ คันนี้นะคะเป็น TOYOTA YARIS หนึ่งจุดสอง Sport ตัว Hatchback นะคะ เป็นตัวกลางค่ะคุณพี่ ปี สองพันยี่สิบสอง ตัวครบรอบ หกสิบ ปีจาก Toyota เลยนะคะคุณพี่คะ และเลขไมล์เขาแค่ สามหมื่นสองพัน ไมล์น้อยมากๆเลยนะคะคุณพี่ค่ะ ไมล์แท้ไมล์เดิมไม่มีการกรอไมล์นะคะคุณพี่ และเป็นรถใช้งานมือเดียวประวัติศูนย์ด้วยค่ะคุณพี่ คันนี้ราคาตั้งขายที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนเดือนละ เจ็ดพัน กว่าบาทเองนะคะ ลูกค้าอาชีพพนักงานประจำนะคะ รายได้ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ถึง หนึ่งหมื่นแปดพัน ขึ้นไปนะคะพี่ ออกรถฟรีดาวน์ได้ เครดิตดีแน่นๆ รับไปได้เลยนะคะคุณพี่ เดี๋ยวพามาชมโครงสร้างรอบๆคันของคันนี้ดีกว่านะคะคุณพี่คะ อันนี้นะคะ ไฟด้านหน้านะคะ ถ้าเป็นตัว หนึ่งจุดสอง Sport เนี่ยจะได้เป็นแบบ แอล อี ดี แล้วนะ ก็ไฟใสแจ๋วของเดิมแท้จาก Toyota เลย กระจังด้านหน้านะคะ เป็นสีดำเงา piano black ค่ะคุณพี่คะเห็นไหมคะ ฝั่งทางด้านนี้กรอบไฟก็ใสเหมือนกันค่ะคุณพี่กันชนไม่มีการเปลี่ยนมานะคะ สม่ำเสมอเท่ากันเลยนะคะ ไม่มีแบบว่าเพเยอออกนะคะคุณพี่ ล้อแม็กนะคะคุณพี่คะแม็กเดิมไม่มีรอยแบบถลอกเลยนะคะ ตัวแม็กได้สี two-tone นะคะ ตัวยางเป็นดันลอปปี สองพันยี่สิบสอง อันนี้เป็นยางเดิมนะคะคุณพี่เดี๋ยวก็ถ้ายางเสื่อมสภาพเต็นเปลี่ยนยางให้ใหม่ทั้งสี่เส้นเลยนะคะ ภายในนะคะซุ้มล้อด้านในนะคะ ตัวโชว์ของเดิมค่ะคุณพี่ไม่มีการเปลี่ยนมานะ จุด mark คิว ซี จากโรงงานยังอยู่นะคะพ่นเคลือบกันสนิมให้แล้วเรียบร้อยค่ะคุณพี่ ด้านข้างของตัว หนึ่งจุดสอง Sport นะ หูกระจกด้านข้างปรับพับไฟฟ้ามาพร้อมไฟเลี้ยวให้ด้วยนะคะคุณพี่ แล้วก็คือกระจกด้านข้างตรงนี้ก็สามารถปรับความสูงต่ำอะไรเนี่ยได้จากตัวเราเองนะจากด้านในนะ คิ้วกันศาสตร์มีให้ด้วยทั้งสี่บานเลยค่ะคุณพี่แถมตรงเบ้ามือจับตรงนี้นะคะ มีตัวกันรอยลายเคปลาไปด้วยเนี่ยเดี๋ยวให้ดูโครงสร้างนะคะทางประตูทางด้านซ้ายทางฝั่งข้างหน้านะคะคุณพี่คะ เหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบชัดเจนชัดเจนนะคะ ไม่มีรอยแกะขันไขค่ะคุณพี่สภาพเดิมๆเลยนะคะ สีไม่มีการพ่นทับนะคุณพี่ดูจากหัวน็อตได้เลยค่ะคุณพี่นี่ค่ะหัวน็อตเดิมๆนะคะ ไม่มีรอยแกะนะคะนี่เห็นไหมอุปกรณ์ชิ้นส่วนโครงสร้างเดิมน็อตตรงนี้นะคะ ด้านล่างสังเกตไว้เลยจะเป็นสีคนละสีต่างจากข้างบนนะคะพี่อันนี้มาจากโรงงานผลิตนะหนุ่มไม่ได้เปลี่ยนนะคะคุณพี่คะ อ่าให้ดูนะคะทางฝั่งด้านนี้นิดหนึ่ง ประตูฝั่งซ้ายมือทางด้านหลังนะคะ ตัวน็อตไม่มีรอยแกะขันไขค่ะคุณพี่ สภาพเดิมๆของเขาเลยนะ เห็นไหมสครับเพจคันนี้ก็มีมาให้ครบๆเลยนะคะคุณพี่ ถ้าดูจากว่ารถคันนี้เปลี่ยนประตูมาไม่น้องพี่สังเกตจากโลโก้โตโยต้านะคะที่กระจกนะคะ มีพร้อมหมดเลยนะคะทั้งสี่บานเลยนะคะ สปอยเลอร์ด้านหลังของเดิมแท้นะคะ คุณพี่คะนี่สีขาวๆมีมาให้นะคะ กล้องถอยเนี่ยตัวสปอร์ตเนี่ยมีมาให้แล้วนะ เห็นไหมคะ กล้องเดิมแท้จากโรงงานเลยค่ะคุณพี่ ให้ดูนะคะ กรอบไฟที่บอกเป็นของเดิมจากโตโยต้าสังเกตได้เลยนะคะ จะเป็นของไทยโคอิโตะนะคะ ทั้งสองฝั่งเลยนะคะคุณพี่ นี่อุปกรณ์โครงสร้างตรงนี้นะคะคุณพี่ จุดเม็ดอาร์การผลิตจากโรงงานนะคะ ยังอยู่เลยเป็นเม็ดกลมๆเนี่ยลื่นจับง่ายเลยนะคะ ตัวโช้คก็ของเดิมนะคะเหลี่ยมสารตัวน็อตนะคะ จับได้เลยว่าไม่มีรอยไขค่ะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คุณพี่คะ นี่เห็นไหม ของเดิมหมดเลยนะคะ ตัวนี้ที่ปิดบังสัมภาระท้ายถ้ารู้สึกเกะกะก็สามารถถอดออกได้นะคะ เก็บไว้ที่บ้านนะคะถาดท้ายมีมาให้ของยาริสนะคะ นี่แต่ตัวเนี้ยยาริสอ่ะจะไม่มียางอะไหล่เขาจะเป็นตัวปั๊มลมแล้วก็ตัวซ่อมยางเฉยๆนะคะ อ่าอุปกรณ์โครงสร้างเรามีมาจัดเต็มอยู่แล้วค่ะคุณพี่ของเราไม่ต้องห่วงเอารถคันนี้หนูมีโปรโมชั่นก็คือแถมฟรีบริการช่วยเหลือฉุกเฉิน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเหมือนป้ายแดงเลยค่ะคุณพี่รถยางแตกน้ำมันหมดลืมกุญแจในรถรถดับกลางทางคุณพี่ทั่วประเทศไทย เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดหนูมีรถสไลด์ไปรับคุณพี่ถึงที่นะคะคุณพี่คะแต่ไม่ต้องใช้หรอก <laughs> เนาะอ่ะให้ดูนะคะโครงสร้างทางฝั่งประตูด้านหลังทางขวามือตรงนี้นะคะคุณพี่คะเหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะไขนะคะคุณพี่คะอุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมหมดเลยนะคะภายในค่ะคุณพี่ ได้เป็นเบาะหนังสีดำนะคะเดินตะเข็บด้ายน้ำเงินนะคะบอกว่าเป็นตัวรุ่นสปอร์ตค่ะคุณพี่เบาะใหม่ไม่มีล้มตึงๆฟูๆเลยแถมหลังคานะคะคุณพี่หลังคาเนี่ยใหม่สะอาดสะอ้านรอยขีดข่วนรอยเจิมไม่มีเห็นไหมคะ อ่าใหม่กิฟไม่ต้องห่วงค่ะคุณพี่ค่ะ รถหน่วยงานนะพวกนี้นะคะคุณพี่ ให้ดูนะคะโครงสร้างประตูทางด้านฝั่งคนขับกันนิดนึงนะคะเหลี่ยมสันตัวน็อตคมกริบชัดเจนไม่มีรอยแกะขันไขคุณพี่สภาพเดิมไม่มีรอยพ่นสีนะคะรับประกันโครงสร้างไม่มีชนหนักจมน้ำกับสีมาแน่นอนภายในได้เป็นเบาะหนัง bucket seat ด้วยนะคะ ตัวนี้โอบรัดตัวเบาะใหม่กิฟรถปีสองใช้งานแค่สามปีเลยนะคะคันนี้ ตอนนี้ปี สองพันยี่สิบห้า แล้วคุณพี่คะอ่ะพวงมาลัยนะคะเป็นหุ้มหนังเป็น multifunction ให้ด้วยนะคะไม่ได้มีการเปลี่ยนมานะของเดิมแท้จากศูนย์เลยหน้าจอ touch screen เป็นของโตโยต้านะคะคุณพี่คะแอร์เป็นแบบออโต้ให้แล้วเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที เป็นแบบขั้นบันไดนะคะคุณพี่ ครบมากเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวขอสตาร์ทเครื่องยนต์ให้ดูเลขไมล์กันนิดหนึ่ง สตาร์ทชึ่งเดียวติดเลย นี่ ไมล์แท้ไมล์เดิมนะคะ นี่ไมล์แท้ไมล์เดิม แล้วตรงนี้ หน้าจอของเดิมจาก Toyota เปลี่ยนภาษาได้อะไรได้หมดนะคุณพี่สามารถรับ เอฟ เอ็ม ได้หมดเลยนะคะ แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android ได้นะคะ ยู เอส บี Bluetooth เสียบได้เลยนะคะ เชื่อมต่อโทรศัพท์ได้เลยค่ะคุณพี่ แล้วแอร์โอ้โหฉ่ำมาก แอร์เย็นฉ่ำถึงใจมากเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ ก็ไฟด้านหน้าเนี่ยเปิดเป็นแบบออโต้ได้หน่อยได้ด้วยนะ เราตั้งค่าได้นะคุณพี่ นี่จากหน้าปัดหน้าจอแบบนี้ นะคะ ไปเดี๋ยวจะพาไปดูเครื่องยนต์กันบ้างดีกว่าว่าเครื่องยนต์เนี่ย จะใหม่กิ๊บเหมือนรอบคันที่กางเต็นท์พารีวิวไหม แต่บอกเลยว่าตัวกางเต็นท์เองอะใช้ยาริสเหมือนกันค่ะคุณพี่ค่ะประหยัดน้ำมันมากๆเลยนะอัตราการกินน้ำมันถ้าวิ่งอยู่ในเมืองนะคะประมาณ สิบเจ็ดถึงสิบแปด กิโลลิตร แต่ถ้านอกเมืองอะเราขับโดยที่เราไม่ไม่เบรกบ่อยนะประมาณ ยี่สิบสาม กิโลลิตรทำถึงนะคะ เครื่องยนต์ด้านหน้านะคะเป็นเครื่อง หนึ่งจุดสอง ค่ะคุณพี่ขา วี วี ที ไอ นะคะคุณพี่ขาตัวนี้สภาพเครื่องเดิมเลยไม่มีรอยคราบน้ำมันคราบสนิมนะคะ น้ำมันเครื่องเนี่ยเดี๋ยวเต็นท์ตรวจเช็คและเปลี่ยนถ่ายให้นะคะอุปกรณ์ชิ้นส่วนเดิมนะคะที่เขาเป็นจุด mark ๆสีๆเนี่ยไม่ใช่จากเชียงกงนะคุณพี่เป็นของเดิมจากศูนย์ค่ะที่เขา mark ไว้นะคะว่าตัวน็อตไม่มีรอยแกะไขนะคะคุณพี่ขาอุปกรณ์โครงสร้างเดิมนะคะดูจากหัวน็อตตรงนี้ฝั่งซ้ายมือนะคะไม่มีรอยแกะไขเลยค่ะคุณพี่ชิ้นส่วนเดิมทั้งหมดนะคะกรอบไฟก็ยังไม่เคยเปลี่ยนนะคะเป็นไทยโคยโตะเหมือนเดิมรับประกันโครงสร้างคุณพี่พี่ตรวจเจอว่าเป็นรถชนหนักนะพี่เอามาคืนหนูได้เลยค่ะหนูคืนตังค์ให้ด้วยนะคะคุณพี่นี่ค่ะโครงสร้างทางขวามือเหมือนกันค่ะตัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะไม่มีรอยแกะไขเลยเหลี่ยมคมกริบทุกคันเลยค่ะคุณพี่ค่ะซีลยางนี้รถปียี่สิบสองอ่ะแทบจะไม่ต้องจิกซีลยางให้ดูเลยค่ะคุณพี่ใช้งานได้ปกติเนี่ยมีคนมีคนแบบว่ามาจิกรีวิวไว้แล้วเนี่ยเห็นไหมเออนะจุดเม็ดองเม็ดอาร์ตอะไรครบหมดเลยไม่มีรอยพ่นสีนะคะแผงกันความร้อนด้านหน้านะคะใหม่สะอาดสะอ้านยังกริบอยู่เลยนะคะอ่ะเดี๋ยวคันนี้กางเต็นท์ย้ำสเปคกันอีกทีนะคะเป็น Toyota Yaris นะ Hatchback หนึ่งจุดสอง ตัวสปอร์ตตัวกลางนะคะปี สองพันยี่สิบสอง ตัวครบรอบ หกสิบ ปีของ Toyota นะคะคันนี้เลขไมล์ สามหมื่นสองพัน ราคาตั้งขายอยู่ที่ สี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาท ตกผ่อนเดือนละประมาณ เจ็ดพัน นิดๆเองนะคะคุณพี่คะเครดิตดีฟรีดาวน์ได้รายได้ค่ะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน หนึ่งหมื่นหกพัน หรือ หนึ่งหมื่นแปดพัน ขึ้นไปมีเครดิตผ่อนดีผลตรงสามารถออกรถคันนี้ได้เลยค่ะคุณพี่สนใจรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะติดต่อมาช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะกางเต็นท์ทิ้งช่องทางการติดต่อไว้แล้วแอดมินหนูนะคะทำงานไม่หลับไม่นอนติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะคะตอบแชทพี่ตลอดเวลาแน่นอนค่ะคุณพี่คะสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดติดตามกด subscribe กดกระดิ่งการแจ้งเตือนเพื่อเป็นกำลังใจให้กันนะคลิปหน้าค่ะกางเต็นท์จะมาอัปเดตรถยนต์รุ่นไหนอีกนะคะรอชมได้เลยวันนี้กางเต็นท์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย